ก็พัดพาร่างของเธอ มาติดอยู่ที่ปากป่องช่องบาดาล
นางมาจากไหน เป็นใครนี่ ใต้ท้องวารี มีนวลนาง จะช่วยไว้ ดังใจหวัง ก็ความวาย สาธุ ถ้าหากมาดแม้ว่านางยังไม่ถึงคาดข่าวตาย ขอให้เวทมนต์ของข้าพเจ้า สำเร็จผลด้วยเถิดโอมเพียง
แสงสองรู้สึกตัว รู้สึกตัว คอยลืมตา ที่ใดนา แห่งนี้เอ่ยเป็นที่ใด เลี้ยวซ้ายและขวา และขวา ข้าตกใจ
ไม่ต้องกลัวนะเจ้า
เอ๊ะนี่เขา เป็นใคร แปลกใจจริง เสด็จพ่อเสด็จแม่ ผมฉันอยู่ที่ไหนได้ไหมคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมผมฉันถึงได้มาอยู่ที่นี่ อย่าทำเป็นใครกัน อย่าทำอะไรข้าเลยนะ ไว้ชีวิตข้าไปเถิดข้ากลัวแล้วจริงๆ
เรียกพี่ ได้ไหม แล้วพี่จะให้ กินขนม15,000
ว่าไงเหรอเจ้าตา
น่าปล่อยให้นอนตายก็ดี
นั่งอยู่วนเวียนอยู่แค่นี้เนาะ
ลงมาคุยอยู่ข้างล่างเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ท่านได้เป็นใครกัน มีชื่อเสียงว่าอะไรแล้วบอกข้ามาได้ไหมว่าณสถานที่แห่งนี้มันคือที่ใดกัน
ที่นี่เนี่ยนะเขาเรียกว่าเมืองบาดาล
บาดาล
ใช่
ตายแล้ว
เจ้าเป็นมนุษย์คนแรก ที่ตกลงมาแล้วไม่ตายแต่ว่าเจ้ามีบุญนะเนี่ย
ถูกต้องแล้วเบค่ะหม่อมฉันเป็นมนุษย์มีว่าแสงโสมถูกพี่สาวที่ชื่อว่าริษยาเขาผลักหม่อมฉันตกลงน้ำมาเบค่ะ
ข้าถูกยาตากับเจ้าซะเหลือเกิน รูปก็งาม นามก็เพราะ
ขอไปไทยเบค่ะ
อยากขึ้นไปข้างบนไหมล่ะ
หม่อมฉันอยากจะกลับแล้วเบค่ะพอจะมีวิธีบ้างหรือเปล่าเบค่ะ
ลำพังตัวฉันเองเนี่ย ฉันช่วยเธอไม่ได้หรอก แต่พ่อฉันเนี่ยช่วยเธอได้ ฉันจะพาไปหาท่านพ่อ
ขอพระทัยเบค่ะ
ไปจ้ะ
ช้าก่อนท่านพี่
ผู้ชมน้องพี่ เจ้าหมาก็ดีแล้ว พี่ไหนจะดุยไปไหนแล้วนะเอา
เอาตังก่อน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมีคนสวยนะคะ
โอ้ย
ขอบคุณนะครับสำหรับ
ขอบคุณบ้างได้ไหมครับ
ทางด้านรางวัลนะครับ
ขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ให้ได้ตลอดยันเลิกเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับ
ผู้ชม เจ้าหมาก็ดีแล้วมานี่มาคุยกับพี่เนี่ย
ไปไหน ง่วงปะเนี่ย เหมือนนางจะยังไม่ตื่นเสด็จพี่เดี๋ยวมนุษย์
จะอยู่เฝ้าเวรยามที่นี่ก่อนเดี๋ยวพี่จะนำนางมนุษย์ผู้นี้ไปหาท่านพ่อนะ
เดี๋ยวนะพี่ สวยขนาดนี้จะรีบไปหาท่านพ่อทำไมแล้ว
เอ้านางอยากขึ้นข้างบนเต็มที่แล้วเดี๋ยวพี่จะพาเขาไป
เฮ้ยแต่ว่าฉันชอบอ่ะท่านพี่
ไม่ได้จะมาชอบได้ยังไงนี่ผู้ชม นายเดี๋ยวไว้ใจไม่ได้นะเพราะฉะนั้นนายต้องอยู่ที่นี่ก่อนแทนพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่มา
เดี๋ยว ขอดีๆเนี่ยจะให้ไหม
จะมาให้ได้ยังไงคนนั้นไม่ใช่ผักใช่ปลา
ถ้าไม่ให้งั้นท่านพี่กับข้ามาสู้กันถ้าใครชนะมีสิทธิ์ในตัวนางมนุษย์คนนี้ตกลงไหม
ผู้ชมเจ้าเอาอีกแล้วนะชวนพี่ทะเลาะอีกแล้ว
เข้ามา
มา
ระวังนะเบคะ
ช้าก่อนนาคินผู้ชม
ท่านพ่อ
เรื่องอะไรกันลูก
ก็ท่านพี่ที่พระเจ้าค่ะแอบพานางมนุษย์คนนี้ลงมาที่ปากปล่องช่องบาดาลของเราพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นความจริงนะพระเจ้าค่ะนางมนุษย์พวกนี้ ตกลงมาเองลูกตั้งใจว่า จะพาไปหาท่านพ่อท่านพ่อช่วยอยู่แล้วพระเจ้าค่ะ
เอาละลูกเจ้าทั้งสองอย่าทะเลาะกันเลยนะเพราะว่าพ่อนะรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ผู้หญิงคนนี้นะนางเป็นมนุษย์แต่ว่าตกมาที่ท้องบาดาลของเราแล้วยังมีชีวิตรอดอยู่ก็หมายความว่านางน่ะยังไม่ถึงคาดคาวตาย แต่ว่านางก็จะอยู่ที่นี่ไม่ได้เหมือนกัน ทางที่ดีที่สุดเลยคือพ่อ จะต้องนำนางมนุษย์ผู้นี้ไปส่งยังที่ที่นางจากมานะลูก
เสด็จพ่อการที่นางตกลงมาและนางมีชีวิตรอดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะบุญญาธิการของนางแต่การที่นางจะกลับขึ้นไปกระหม่อมฉันมองไม่เห็นวิธีใดเลยพระเจ้าค่ะเราอยู่ลึกนะเสด็จพ่อ
มันมีวิธีลูก วิธีที่พ่อพูดถึงก็คือจะต้องนำนางมนุษย์ผู้นี้น่ะไปอาบน้ำว่านยาซะก่อน
ในฐานะที่ลูกเจอนาง ลูกอาสาพานางเนี่ยไปอาบน้ำเลยพระเจ้าค่ะดูลาพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว
เอาทำไมอ่ะ
เจ้าน่ะพาไปไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้เหรอท่านพ่อ
ก็เพราะว่าภายในจิตใจของเจ้ามันไม่บริสุทธิ์พอนะลูก
ลูกเนี่ยนะ
ใช่
จิตใจไม่บริสุทธิ์ไง ได้ยินคำว่าอาบน้ำแล้วหูผึ่งเลย แกเนี่ยตัณหาเยอะใช้ไม่ได้
เจ้าล่ะ
กราบใต้ฝ่าพระบาทเสด็จพ่อ
ทำไมอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นการในครั้งนี้ลูกผู้ชงจะขอเป็นผู้ที่อาสา พาแม่นางมนุษย์คนนี้ไปอาบน้ำว่านยาด้วยตัวของลูกเองพระเจ้าค่ะ
เสียงหล่อด้วย ไม่ต้องทำเสียงหล่อหรอกมึงก็พาไปไม่ได้
เพราะเหตุไฉนให้การเสด็จพ่อ
เปลี่ยนเสียงด้วยเหรอ เพราะภายในจิตใจของเจ้ายังมีกิเลสและตัณหาอยู่นะลูก
ลูกเคยได้คิดเช่นนั้นเสด็จพ่อ
มึงมีกี่เสียงเนี่ย
ลูกก็ไม่ได้เหรอพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้ลูก
ท่านพี่ก็ไม่ได้ยังมีกิเลสและตัณหาแล้วใครเหรอพระเจ้าค่ะในปากปองช่องบาดาลของเราที่จะละแล้วซึ่งกิเลสตัณหาพาแม่นางมนุษย์ไปอาบน้ำว่านยาได้
เอาเอง หลงฟังแล้วตั้งนาน
ทำไม
เนาะ
จ้า
ออกมาจากที่นี่ไวที่สุดไปลูก ดำน้ำเป็นเปล่า
พอได้อยู่ไหมคะ
ไปเสี่ยงตายขึ้นไปเองไปเชื่อพี่เถอะ
เฮ้ย ไม่ขนาดนั้นหรอก ตัดแล้วซึ่งกิเลสและตัณหาจริงๆพานางไปอาบน้ำได้
อุ้ย ตัดที่ไหนก็เห็นติดงอมแงมเลย เอาซะพวกคนดี เราดีที่สุดในถ้ำนี้แล้วล่ะ
แม่นาง
เพคะ
สอบเสร็จยัง
เนี่ยมันก็ทำเสียงหล่อเหมือนกันเนี่ย แล้วรู้เขาด้วยสอบเสร็จอย่างแน่ถนัดจริงๆกับเรื่องนักศึกษาเนี่ย
ก็ รู้
ก็ชอบเรื่องนี้
ไม่ใช่เห็นน้องมัน ไปสอบมาใช่ไหมล่ะ
เพคะ
ทำไมคำพูดแบบนี้ผมนึกไม่ได้เว้ย
แปลกนะ ต้องระดับเขาเท่านั้น
กูไม่ดี
ไปออกลูกประชดอีกแก
กู
เราคนดีไม่เป็นไรคนดีเอ้าไปพวกคนดีเอ้าเอาซะ เอา
แม่นาง
เพคะ
อยากจะขึ้นเมืองมนุษย์หรือไม่
อยากจะกลับแล้วเพคะ
เสียงก็เนี่ยทำเสียงหล่อเหมือนเมื่อกี้เลยเนี่ยกูทำตอนกูว่า
จะพูดให้นางเขาอุ่นใจ
อุ่นใจ
ถ้าอยากขึ้นเมืองมนุษย์นะแม่นางมา
เพคะ
ตามพี่มา
ได้ เป็นพ่อแล้ว
ตามข้าพเจ้ามา
พูดให้อุ่นใจหรือพูดให้ตายใจ
จงฟังสักนิดคิดหน่อยเถิดนานะนางเอกในตาตีตี เจ้าจะมีรักได้แต่ดูกันให้ดีๆอย่าให้ใครย่ำยีเหยียดหยาม
เชื่อพี่เถิดนะใช่จะมโน ไปอยู่กับพี่ นะโมไม่ดู ถึงธรรมดาแต่ก็น่าเอ็นดู จะไม่ลบหลู่ลุ่มลาม
จะไม่มองสาวใดเชื่อไหมการดา สาบานให้ฟ้าผ่า พ่อพี่ สาบานเลยพี่จะเลิกเจ้าชู้
ออกไปไกลๆกู
ตายฟรีทั้งคู่เชื่อพี่
เฮ้ยมาตายคนเดียวดิ
จะรักตลอดยอดนารีเชื่อไหม เนื้อที่พิธา
เห็นใจท่านนา ถือว่าเป็นน้องวันนี้ปอยต้องขอตัว พี่อยู่รวมกัน มันน่ากลัว เมียปวดหัว คอยห้ามกลัวจะซ้ำรอยน้องปอยขอ ลา ขอกลับไปหา ศรราม
ไปแม่นาง เราจะพาแม่นางไป
โอ้ย ไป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 ้ไปไป
เฮ ยเดี๋ยวไปไหน
ไปส่งพาศรรามไป
ไม่ต้องยุ่งกับเขาไป
ไม่ค่อยไว้ใจ
เราไปสอนยากสอนเย็น
ไม่ไว้ใจแล้วพ่อเท่าไหร่
โอ้ยเจ้าพ่อไว้ใจได้